อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันออกพรรษาค่ะพี่น้องค่ะ 29 ตุลาคม 66 นะคะ ออกพรรษาลาพระเจ้า ขอให้ FC ที่รับชมคลิปนี้มีความสุขมากๆนะคะ สุขทางใจสุขทางกาย อิ้ว มีตังใช้สุขภาพแข็งแรงจ้า ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า อิ้ว อิ้ว น่านะคะ FC ที่ถามว่ากวางร้องยังไง เสียงดังยังไงนะคะ ผู้ลังคนไปอ่อน พ่อพันธุ์เพิ่นไปสิดผักออกจากหัวเพิ่นอยู่จ้า พุ่น พุ่น เอา คันออกได้ซะละ เต็มหัวอยู่บัดนี้นี่ เฒ่า เฒ่า มาเบิ่งอินดี้พยายามเอาผักออกจากหัวเร็ว <laughs> เราพยายามหาวิธีเอาออกว่ะ นี่ล่ะค่ะ เสียงฮ้องเพิ่นแค่นี้ล่ะค่ะ ไม่ได้รบกวนอะไรมากนะคะ เสียงร้อง อิ้ว อิ้ว น่ารัก น่ารักจะตายเนาะลูกเนาะ คลิปนี้ มีคอนเทนต์มาว่า เลี้ยงกวางแล้วได้อะไรนะคะ ไหนมาตอบคำถามแม่สิ อะตอม อะตอมออนอิน เลี้ยงกวางแล้วได้อะไร ตอบเร็ว <laughs> เลี้ยงกวางแล้วได้อะไรลูก เลี้ยงกวางแล้วได้อะไร ถามใจคุณดูนะคะ อีแม่ได้ความสุขเต็มๆเลยค่ะ ได้ความสุขเต็มๆเลยนะลูกเนาะ เลี้ยงกวางแล้วได้อะไร เบิ่ง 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 เพิ่นพยายามเอาผักเกษตรออกจากหัวจ้า เพิ่นไปกินกับพิลึกไปส่วนขึ้นเนาะค่ะ คุณอินดี้ <laughs> พยายามหาวิธีเอาออกด้วยค่ะนะ อินดี้มานี่มาแม่ออกให้มา เมื่อกี้ก็ไปหาสิดใส่ขอนใหม่มาจ้าอยู่บ่อน้ำน้อยนะคะ ออกบ่ได้นะคะ เลี้ยงกวางแล้วได้อะไรวสันพี่น้องค่ะ FC เพิ่น ถามมาเนาะค่ะ <laughs> เลี้ยงกวางแล้วได้อะไร เริ่มแรกก่อนอื่นเลยก็ได้ความสุขนะคะ ได้ความสุขดูสิ จะไม่สุขได้ยังไง น่ารักจะตายนะลูกเนาะ น่ารักที่สุดในจักรวาลเลย ถามใจคุณดูนะคะ ก่อนจะเลี้ยงนี่เราศึกษามาดีแล้วเนาะค่ะ ศึกษามาคักแล้ว คือเลี้ยงแมวเลี้ยงหมานี่แหละค่ะพี่น้อง นั่นละ คำตอบเดียวกัน คำตอบเดียวกันเลยจ้ะเฮาได้เลี้ยงแล้วเฮาก็ฮักไหมคะจักสิบอกว่าจังใด ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ ใช่ไหมลูก เฮาได้เลี้ยงแล้วเฮาก็ฮัก ฮอร์โมนความสุขอะออกมาค่ะบัดทีนี้ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้จ้า อะไรดินลินนี่แหละ <laughs> ฮอร์โมนแห่งความสุขเนาะนะลูกนะอี เลี้ยงแล้วก็ได้ความสุข นั่นนั่นเขาตามไปเบิงอินดี้จ้ะเราจะไปสิทธิ์อันนั้นออกจากเขา เลี้ยงแล้วก็ได้ความสุข เบิงค่ะเขาจะไปเบิงพ่อพันธุ์พยายามสิทธิ์ผักเกษตรออกจากเขา ผักกระถินนี่แหละจ้ะ กินแล้วก็เอาเขาไปพันด้วยดู อินดี้รูปหล่อ นะ แล้วอย่าสิทธิ์ผักออกด้วยขนาดเต้นไปทางใดรู้ เต้นไปทางใดรู้จ้ะ เช็คสต็อกก่อนอย่าลืมค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13กับอินดี้13กับอินดี้ คนนี้ตัวเล็กสุดคนนี้เขาเริ่มยาวแล้วนะคะคนนี้ นี่มาละอินดี้อินดี้มันยังไม่ออกเหรอลูกให้แม่ช่วยไหมล่ะ ให้แม่ช่วยไหมล่ะเอาออกให้เอาเปล่า นะคะพี่น้องคนนี้ก็ขาวยาวแล้วจ้ะ หันหลังคนนี้ คนนี้พารวย คนนี้พารวยนะคะ พารวย มีคนฝากความคิดถึงมาจ้า บ่าวอุดรนอนดึก <laughs> คนตั้งชื่อเพิ่นนะคะ นี่ คนนี้พี่เขานะคะ เขากำลังงอกนะคะ เขากำลังงอกนะคะ พี่น้อง เขางอกได้ประมาณ 3 เซนแล้วนะคะ เบิ่งคุณอินดี เราหาวิธีเอาผักออกจากเขาเราค่ะพี่น้อง เล่นขี้ตม เปื้อนคัก อินดี้ เล่นขี้ตมเปื้อนขนาดเธอ ให้แม่ช่วยไหม ก็บ่ให้จับดอกค่ะ นะ ให้แม่ช่วยอยู่บ่ เอาให้เอาอยู่บ่ <laughs> อินดี้ อะตอม ออนอิน นู่น เป็นรูซ่าลูกผสมกวางม้าจ้า เอาเขามาเว้าต่อค่ะ ลืมเลย เลี้ยงกวางแล้วได้อะไร เบื้องต้นนี่เลี้ยงนี่ความสุขมาแน่ๆ นะคะ กลางทาง ก็ได้ศึกษาพฤติกรรม เรียนรู้กันไปเนาะค่ะ นิสัยใจคอของแต่ละตัวเนาะค่ะ ปลายทาง กลางทางนี้เราทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันก็พอจ้า เลี้ยงให้ดีที่สุดในแต่ละวันนะคะ ซึ่งเลี้ยงไม่ยาก น้องกวางเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะคะ ปลายทาง ระหว่างทางเราก็หาขายอะไรอะไรไปก่อนนะคะ พวกขายหญ้า ขายมูล ขายเขาหล่น ขายอย่างอื่นที่ไม่ใช่กวาง <laughs> ปลายทางนี่เฮาได้ขายแน่ๆ นะคะ กวาง เลี้ยงไว้มีตลาดออกแน่นอนนะคะ คนที่ห่วงเรื่องการตลาดนะคะ แม่ฟาร์มก็รับซื้อคืน หรือผู้สนใจนะคะ จะได้ราคาดีกว่าขายคืนแม่ฟาร์มนะคะ มาตอบคำถามพี่น้องเพิ่นนะคะ เลี้ยงกวางแล้วได้อะไรนะคะ ได้ความสุขเลย เลี้ยงปุ๊บสุขปั๊บนะลูกเนาะ น่ารักจะตายค่ะพี่น้องค่ะ น่ารักที่สุดในสามโลกเลยเนาะลูกเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า บ๊ายบาย